สวัสดีครับ วันนี้ตื่นเช้านะครับ ไปแสดงคาบาเร่นะครับ จะพาทุกคนไปดูว่า หนึ่ง วันในการทำงานคาบาเร่เป็นยังไงบ้างนะครับ พอถึงจังหวัดสระบุรีนะครับ ไปแสดงที่จังหวัดนี้นะครับ ก็ชมธรรมชาติสวยงามพักผ่อนนะครับ พี่ๆน้องๆก็ได้เที่ยวนะครับ แล้วก็ขึ้นไปสักการะไหว้พระขอพรกันนะครับ มาถึงจังหวัดนี้นะครับ ก็ต้องตีกะหรี่ไม่ใช่ครับ กินกะหรี่นะครับ กินกะหรี่ปั๊บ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 ของชอบของผมครับ กินกะหรี่ฟุ้งเลย กินกะหรี่ก่อนนะครับ เพื่อเติมพลังงานครับ ถ้าได้กาแฟแล้วอร่อยเลยนะครับ ก็นั่งรถตู้ไปนะครับ นี่ครับทีมงานนะครับ นั่งรถตู้ก็คุยกันนี่ครับ อุปกรณ์ขนมาเยอะมากนะครับ ขนนกเนี่ยครับของแท้ครับ เห็นไหมของแท้ของแท้ หลังจากถึงที่แล้วนะครับ เราก็ต้องช่วยยกของครับเนี่ยครับ อุปกรณ์ช่วยกันครับ เพราะว่าความสามัคคีในหมู่งานในหมู่คณะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ทุกคนน้องๆ ทุกคนก็น่ารักกันนะครับ มารถตู้นะครับ แม้แต่คนขับรถตู้ก็ช่วยกัน มาถึงสถานที่แล้วนะครับ เป็นโรงแรมอย่างดีเลยนะครับ ก็มากันครับว่าคนหนึ่งอยู่จุดไหนจุดไหนนะครับ ทุกคนรับงานวางของแล้วก็เตรียมตัวที่จะ รับผิดชอบของตัวเอง สิ่งที่สำคัญครับ การแต่งหน้าของแต่ละคนต้องเอาอุปกรณ์มาเอง แต่งหน้าอย่างเก่งมากๆ ใช้เวลานานด้วยนะครับ ของแต่ละคนนะครับ อุปกรณ์ในการแต่งหน้าก็เยอะมากๆครับ มีทั้งครีมรองพื้นอะไรต่างๆ ก็ไม่รู้นะครับ ทุกคนก็ทุ่มเทกันครับผม นะครับ เก่งอะครับ ผมยอมรับเลยนะครับ นี่เป็นครั้งแรกของผมนะครับ ที่ผมมาโชว์แล้วก็เอาเงินไปช่วยเหลือการกุศลของผมนะครับ เพราะว่าการทำครั้งนี้เป็นโปรเจกต์ของผมที่ว่าเอาเงินไปช่วยจิตสาธารณะนะครับ แล้วก็ ทำตัวเองให้มีความสุข ทุกคนจะยิ้มแย้มร่าเริงแล้วคุยกันสนุกครับ พอแต่งหน้าเสร็จนะครับ ก็ แต่งตัวหาอุปกรณ์นะครับว่าใครแสดงชุดไหนก็เตรียมชุดให้พร้อมครับ แล้วเจเจล่ะครับ ทีนี้ทำยังไง นะครับเนี่ยครับเห็นไหมต้องมีคนมาช่วยนะครับในการแต่งหน้า อ่านะครับ อุปกรณ์ต่างๆ ใช้เวลานานมากๆนะครับ มีการทำผมด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมพิถีพิถันนะครับว่าจะได้หนึ่งโชว์เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับ เจมาครั้งนี้ก็ นะลองมาดูว่าการทำงานของพี่ๆเขาเป็นยังไงนะฮะมันเหนื่อยไหมแล้วก็ ผมบอกเลยนะครับว่าค่าตัวที่ได้แต่ละคนเนี่ย ทุกคนแบบผมยอมใจเลยนะครับถึงเวลาแล้วครับที่พระเอกโดนตบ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 ขอบขอบคุณพี่ปอนะครับที่มาช่วยแต่งหน้าหนุ่มหน้ามนคนหน้า ฟัดน่ารักนะครับผมก็แต่งหน้าให้สกส เจ เจ Entertainment นะครับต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 บไปเลยหน้ามึงตบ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 มันหน้ามันโหนกมันอะไรก็ไม่รู้นะครับครั้งแรกนะครับเราก็มีความสุขนะครับและสนุกกับมันแล้วก็ได้เจอเพื่อนๆได้เจอมุมมองใหม่ๆประสบการณ์ใหม่ๆของเราเนี่ยเป็นเรื่องที่ว่า หายากมากที่เราจะได้ทำโปรเจกต์นี้นะครับ ต้องขอบคุณคนนี้ครับแพมแมมแมมคนสวยน้องบิวนะครับที่ให้พี่เจได้ทำตามฝันนะครับ น้องก็น่ารักพอแต่งตัวแล้วเห็นไหมสวยงามเลิศหรูอลังการมากกว่าไก่วรายุทธ <laughs> ไม่ใช่นะครับ แต่งตัวแล้วครับนี่ครับหนุ่มอินตาเดียนะครับขายโรตีไม่ใช่ครับไม่ใช่บังไอ้ยะ เสร็จแล้วครับทุกคนจะมารอ standby นะครับเพื่อจะทำการแสดงนะครับทุกคนมีความมั่นใจกันอย่างสูงแน่เชปะทับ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 แน่เตรียมความพร้อมมาแล้วครับหนุ่มหน้ามนคนน่ารักเจเจนะครับมีความสุขเมื่อเขาดูโชว์ของเรานะครับนี่ครับยื่นทิปให้แล้วครับโอ้โหครั้งแรกดีใจมากๆนะครับทุกคนจะมีความสุขในการดูโชว์ของพวกเรานะครับรวมของของผมด้วยนะครับผมก็นะไม่ได้ซ้อมมากมายนะครับแต่เออเราทำได้เราก็ต้องทำได้สิเราเพิ่มความสุขให้กับคนอื่นก็มีความเข้าใจในรูปแบบงานรูปแบบโชว์นะครับเลยเข้าใจว่าโชว์มันต้องออกมาแบบนี้เราก็ทำให้มันเต็มที่และก็ทำตามฝันนะครับว่าคนประมาทเราว่า มึงทำเล่นๆหรือเปล่าอันเนี้ยเราทำจริงนะครับก็มาช่วง ที่ entertain แขกนะครับผมก็มีความสนุกกับมันนะผมสนุกมากๆในงานนี้นะครับผมบอกเลยแล้วครับจ้างค่าตัวแค่นี้เล่นเป็นห้าล้านหกล้านก็เอานะครับสนุกกับมันสนุกกับงานนะครับแล้วก็มีความสุขครับพี่ๆทีมงานทุกคนก็มีความสุขนี่ครับหนึ่งวันของการไปโชว์คาบาเล่นะครับและดูพี่ๆน้องๆทำงานอย่างเหนื่อยและก็มีความใจรักกับมันนะครับสิ่งที่ได้กลับมาคือมิตรภาพครับเสียงตบมือกำลังใจของทุกคนที่มองโชว์อย่างมีความสุขผมได้ความสุขและประสบการณ์ครั้งนี้มากมายนะครับจากพี่ๆน้องๆนะครับและก็เป็นกำลังใจให้กับพวกพี่ๆคาบาเร่นะครับทุกคนทุกคณะครับว่าแต่ละโชว์มันเหนื่อยมากๆกว่าจะได้เงินมาผมเป็นกำลังใจกับทุกคนครับสู้ๆนะครับ